สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวและได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดโลก Hilux ถือเป็นชื่อที่อยู่คู่กับความแข็งแกร่ง ความทนทานและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกและการใช้งานในชีวิตประจำวันมาดูกันครับว่ารุ่นปี 2026 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจอะไรบ้าง เริ่มจากการออกแบบภายนอกโตโยต้าไฮลักซ์ 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามีการปรับกระจังหน้าใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เส้นสายชัดเจนพร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมและวัสดุสีดำด้าน ทำให้ภาพลักษณ์ดูบึกบึนแต่ก็ยังคงความพรีเมียมไฟหน้าเป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่ที่บางเฉียบและเพิ่มไฟ Daytime Running Light ช่วยเสริมความสปอร์ตในเวลากลางวัน ด้านล่างติดตั้งกันชนหน้าทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและปรับปรุงตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยลดแรงต้านลม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนที่เด่นชัดทำให้ตัวรถดูทรงพลังขึ้น ด้านข้างของรถเน้นความแข็งแรงด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับล้ออลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนท้ายของรถไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวให้ความทันสมัยและช่วยให้ไฮลักซ์ 2026 ดูแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน มาถึงสมรรถนะโตโยต้าไฮลักซ์ 2026 ยังคงตอบโจทย์การเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน เครื่องยนต์หลักยังคงมีให้เลือกทั้งดีเซลและเบนซิน โดยรุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 500 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการบรรทุกหนักและการวิ่งบนเส้นทางทุรกันดารสำหรับผู้ที่เน้นการใช้งานในเมืองหรือความประหยัดยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ให้เลือกระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และอัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก ไฮลักซ์ 2026 ได้รับการปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่ โดยด้านหน้ามีการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นขณะที่ด้านหลังยังคงเป็นแหนบแต่พัฒนาให้รองรับการบรรทุกได้ดีขึ้นโดยไม่เสียความสบายในการนั่งสำหรับผู้โดยสาร ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ซึ่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อใหม่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกการทำงานให้เหมาะสมกับเส้นทาง เช่นโหมดโคลนทรายหรือหินเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของไฮลักซ์ 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดเพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้ขับและผู้โดยสาร แผงคอนโซลกลางดีไซน์ทันสมัยใช้วัสดุคุณภาพสูงผสมผสานระหว่างพลาสติกเกรดพรีเมียม หนังและวัสดุซอฟต์ทัชหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10-12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก JBL สำหรับรุ่นท็อปมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแสดงผลได้ตามการขับขี่ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางในรุ่นสูงสุด และยังมีการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความสบายในการเดินทางไกล พื้นที่โดยสารตอนหลังของรุ่น 4 ประตูมีการขยายพื้นที่วางขาให้กว้างขึ้น นั่งสบายกว่าเดิมพร้อมช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังและช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งทำให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการเดินทางแบบครอบครัว ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับขึ้นไฮลักซ์ 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ไฮลักซ์ไม่ได้เป็นเพียงกระบะที่แข็งแกร่ง แต่ยังปลอดภัยและล้ำสมัย ในด้านราคาโตโยต้าไฮลักซ์ 2026 จะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 7.5 แสนบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบ Single Cab 2 ประตูส่วนรุ่น Double Cab หรือ 4 ประตูที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะอยู่ที่ราวๆ 1.1 ถึง 1.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนสำหรับรุ่นท็อปที่เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมออปชั่นเต็มรูปแบบ คาดว่าราคาจะทะลุ 1.5 ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ความปลอดภัย ความสบาย และความสมบุกสมบันถือว่าคุ้มค่า และเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาด